ซับไปเร็วเกินไปไหมพี่ ผมอ่านไม่ทัน เฮ้ย What ซอมบี้เหรอ เด้กับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Crusty Proto ก็เป็นเกมแนว horror ผสมความกาวนิดหน่อย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil และคำอธิบายของเกมก็บอกเลยนะว่าเกมจะยังทำไม่เสร็จ ผมได้กินความกาวจากเกมนี้ อ่าของโคตรดีงั้นก็เข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ พวกเขาได้หลบหนีเข้ามาในร้านขายของเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นที่ที่พวกเขาคิดว่ามันปลอดภัย ยังอะนะ เฮ้ยเกือบหนีไม่รอดแล้วไหมล่ะในเมืองนี้มันไม่ปลอดภัย แล้วพวกเราจะทำไงต่ออ่ะ ฉันคิดว่าพวกเรารีบออกจากที่นี่เท่าเร็วสุดเท่าที่เป็นไปได้นะ โอ้ยลิ้นพัน ภาพเดิน เดินแบบ พี เอส หนึ่ง เลยครับ เจอ <laughs> เฮ้ยทุกคน อืมงูนวกเลย โอ้ยเดินยากเหลือเกิน ผมไม่ถนัดเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้องหมุนหมุนอย่างอ้าหมุนอย่างนี้โอเค เมาส์นี่แทบไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวก่อนผมขอเดินคุยกับเพื่อนผมก่อนแล้วกัน มันไม่มีอะไรตอบกลับเลยครับ ผมควรเดินทางนี้เหรอทางนี้มีอะไร ประตู ไปยังไม่ได้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปประตูบานสีเขียวนั่นแน่เลย เดินอาจจะอึบ อ่า และเป็น cutscene เปิดประตู ว่าไงเพื่อน เดินลำบากจริง มีอะไรอ่ะเฮ้ยกุญแจเหรอ กดตัวอีเก็บปะ คุณได้กุญแจทางออกคุณต้องการเก็บมันหรือไม่ แน่นอน โอ้ไอ้ตายเหอะฉันเปิดทำสัญญาณเตือนมันดังอะชิปละ เฮ้ยเราต้องรีบออกไปครับ ต้องรีบไปบอกเพื่อนเรา เปิดประตู โอ้ โอ้ไม่ เจไม่ เฮ้ยเดือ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 ยเฮ้ยอย่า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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูดิเพื่อน เปิดประตู โอเค เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนเรา double kill เฮ้ยแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพื่อนของฉันเออจะจะคิดถึงพวกนายนะ ซับไปเร็วเกินไปไหมพี่ผมอ่านไม่ทัน เฮ้ย What ซอมบี้เหรอ รถนี้ผมขึ้นรถก็ไม่ได้ <laughs> โอ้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  คุยอ้าว เขาเป็นชายผู้น่าสงสารถูกกัดกินโดยปีศาจ อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกแล้ว ในมือของเขากำลังถืออะไรบางอย่าง ปืนใช่ไหมเพื่อน จิกมาเลย คุณได้รับปืน เจ๋ง ขอโทษนะฉันคิดว่านายไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว เอาไหมเราใช้เออ แล้วก็ตรงนั้นมีโคล่าเราหยิบได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ครับ โอ้ให้ตายเดินลำบากเป็นบ้าเลยไม่ชินเลยแฮะ แล้วผมต้องเดินไปทางไหนเนี่ย ทางนี้อ่ะอ๋อกล้องมันเปลี่ยน โอเคต้องเดินมาอย่างนี้ ผมต้องเดินตามทางว่ะ เดินตรงมาข้างหน้านี่ดิ โอเคไปไม่ได้ เลี้ยวกลับเลยครับ เราจะไปเจอกับอะไรวะ อ้าวเปิดไม่ได้ อ่ะประตูเปิดแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเปิดไม่ได้เลยนะเพื่อน ไปเข้าไป เมื่อกี้เกมมันบั๊กหรือเขาตั้งใจทำให้มันบั๊กวะ ฮะ invalid ไอ ดี ไอ ดี ไม่ถูกต้อง ฮะหมายความว่าไงเพื่อน เอาไปได้เลย ผมลืมไปสำรวจทางข้างหน้าเลย Entity ซี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่งไพ่ลงผิดที่เหรอ อ้าวโค้ดเด้งแล้วเพื่อน เฮ้ยตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันบั๊กกันเนี่ยแล้วผมก็ทำไงอ่ะ ยิงได้ไหมเนี่ย อือยิง กดกด E เก็บเก็บ ไม่ได้อะไรอ่ะเอ้ยได้ไขควง โอเคเลยเพื่อน เราไปดีกว่าครับ มี Skibidi Toilet ด้วย และห้องนี้มันเป็นห้องอะไรวะ เปิดได้ไหมก็เปิดไม่ได้เพื่อน เอาละ แปลกๆละ อีโค้ดก็เด้งแล้วเพื่อน โอเคต่อไปเราก็ต้องโอ้โห เออยิง ยิงยากมาก เออเออ ไม่ยิงแล้วก็ได้ ไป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 ปึ๊บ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  ตายเฮ้ยจะตายตาย เอวเปิดเปิดประตูโอ้ประตูล็อกมันต้องการกุญแจเปิดลงรถอ๋อนี่เป็นลงรถโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มกุญแจอยู่ตรงนี้ กุญแจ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 เก็บเก็บเก็บ เอ้ยเก็บไม่ได้เออ อาจุกเลย กุญแจเอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ ต้องเข้ามาเก็บในนี้มันจำเป็นไหมเนี่ย โอ้ยอ้าวลำวงตุ่มวงอ้าว เฮ้ยบอกแล้วผมต้องฆ่ามันอ่ะขอขอหลบทางนี้ได้ไหมเนี่ย อ้าวนี่ก็ล็อกอีกแล้วต้องใช้กุญแจห้องรักษาความปลอดภัย เฮ้ยอือ อืออืออือมา มา เฮ้ยมันไม่ตายเว้ย เฮ้ย เฮ้ยผมติดบั๊กทุกคน ขยับไม่ได้ เฮล เออ ดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตายไปเนี่ย อืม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  อ้าว แล้วผมมีกี่ชีวิตเนี่ย ยิงยิงยิง เอ้ยอืออืออืมอืมกระสุนไม่มีหมดด้วยอ่ะ อืมอืม ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยหรือเราได้รับยาต้านพิษอะไรบางอย่าง ทำให้เราแบบตายยากขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน แต่กินความกาว โอเคไปได้กุญแจลองรถเหรอ ไม่ทันดูฮะหยิบมาก่อนเลย ใช่ เปิดเลยอ้าวไม่ใช่กุญแจนี่งั้นก็น่าจะเป็นกุญแจห้องรักษาความปลอดภัย ตรงนี้ผมไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเคเป็นวอลเปเปอร์เฉย มาเรามาเปิดตรงนี้กันดีกว่า เปิดเลย cutscene เปิดประตู เหมือนจะมีข้อผิดพลาดในการใส่โค้ดแอนิเมชันของซอมบี้ ได้อะไรอ่ะ อ๋อได้กุญแจลงรถมาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจตกใจเดี๋ยวนั่นมันตัวเราไม่ใช่เออ ไฟระบายไม่บวกครับ <laughs> ทุกอย่างกลายเป็นกริสหมดเลยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมฆ่าไปแล้วไม่ใช่เออ โอ้ไม่นะ วิ่ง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  วิ่งหน่อยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวรันโอเคอ๋อวิ่งได้โอเคเพิ่งรู้เลยไอ้บ้าเอ้ยไประบาย เล่นมาครึ่งคลิปเพิ่งรู้ว่าแม่งกดชิปวิ่งได้ อ้าวไม่สามารถโหลดทรัพยากรได้เอา ยิง ยิง เอาเอ้ยมีการใส่ลูกกระสุนด้วย ตาย สวย โอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ไล่ครับ และห้องนี้มีของอะไรให้เรารู้ไหม ไม่น่ามีนะ ไปต่อดีกว่า เปิดประตู แหวบ โดดตัวนำทางไม่ได้แล้วแมทรีบซ่อมมันหน่อย โอ้ ไอ้แม็ก แม็ก แล้วผมต้อง ผมหยิบปืนไม่ได้ทุกคน ขอย่องไปนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมทแมท ไอ้แมทซ่อมมันด่วนเลยเอาตายเลยเนี่ยเอา Game over not found ไอ้แมท เฮ้ย เอ้า <laughs> กระดืบ กระดืบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่แอนิเมชันอะไรแบบนี้มาด้วยเดี๋ยวพี่ เอากระดืบเอาค่อยๆย่องไปครับ ได้ไหมเปิดประตูได้ไหม โอเคเปิดได้ เฮ้ย เราเจอรถแล้ว นี่คือทางออกของเราเลยนะ ฉันต้องเอาถังน้ำมันมาเติมก่อน ถังน้ำมันเหรอ อ๋อ ต้องเติมฝั่งนี้สินะ แล้วเราหยิบมาด้วยเหรอ ถังน้ำมันมันว่างเปล่าเอาไปครึ่งนึงแถวนี้น่าจะมีถังน้ำมันอยู่นะ น้ำมันเหรอ เอ๊ะอ๋อ ตรงนั้นไงอ่าตอนแรกคิดว่าต้องไปหาที่อื่นซะละ ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน ได้รับถังน้ำมัน เปิดเลย เดินอีกนิดนึงตืดแล้วก็ หันหน้าดีเพื่อน โอเค มา ถังน้ำมันเต็มแล้ว ได้เวลาไป เฮ้ย เฮ้ย รถรถอยู่นั่น โอ้เดี๋ยวผมใส่ซ้ำให้แล้วกันทุกคนนะ เฮ้ย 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 อืม ชนเลย ชนเลย อืม จอน จอนนักซิ่ง ไอ้นี่มันล้อ Resident Evil ภาคเรือหรือเปล่าที่มันบั๊กอ่ะ เอ้ย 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 เออ อืม มินิเกมโคตรมัน เอ้ยอือ เออ ไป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  โอ้ยแมทแมทมันก่อเรื่องอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เออ ไปเลยจ้า เออ อะไรเงี้ย เอารอดแล้วครับ เฮ้ย เปิดเลย อ่า ห้องนี้มันว่างเปล่า แมทมึงจะต้องรอกูเล่นแน่ๆเลย เออ ฉันเข้ามาที่นี่ได้ไงเนี่ย <laughs> อ่ะทางนี้เหรอ เปิดไป วิ่งครับวิ่ง เฮ้ย มันลานลาดบอสเลยเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยนานไงว่าละ เอ้า ไม่ได้ใส่แอนิเมชันกระโดดให้กับซอมบี้ <laughs> ไปละบาย ชูแหวบ เป็น cutscene ครับ เป็นแกเองสินะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องบ้าบอทั้งหมดนี้ แน่นอนอยู่แล้ว อีกไม่นานแผนการของฉันจะสำเร็จรุ่ล่วง ไอ้เวรเอ้ย เพื่อนของฉันตายก็เพราะแก ฉันจะแก้แค้น เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างแกจะไปอ้อ <laughs> แมทฉันจะบอกผู้จัดการ เจ๋ง แล้วเกมก็มาเริ่มใหม่เออ สิบเต็มสิบครับเกมนี้ โอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ